น้อยแน่นึกว่าฉันไม่ได้ยินเหรอบังอาจมานินทาฉันแบบนี้เนี่ย โถเอ้ยก็คนเหมือนกันนั่นแหละ จะรวยจะจนเนี่ยก็คือคนเหมือนกันนะน้อย วันนี้แหละ อีแม่คนนี้เนี่ยจะไปตบให้หน้าหักเลยคอยดูนะอยู่ไหนวะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับโอporcony เหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือ part แรกนะคะ ที่เราจะมาเล่นลิลลี่ มีคอมเมนต์อยากให้ลิลลี่กลับมาประมาณเกือบสามร้อยคอมเมนต์เลย คือเป็นจำนวนที่ปอตกใจมากๆเลย ไม่คิดว่าจะมีคนอยากให้ลิลลี่กลับมาเยอะขนาดนี้ เออ ก็เลยบอกเฮ้ย ถ้างั้นเนี่ยเราก็คงต้องกลับมาทำลิลลี่ต่อ แต่ว่าปอจะยังไม่ให้ลิลลี่เจอกับเชนนะคะ ปอจะเล่นลิลลี่ก่อนแล้วแล้วเดี๋ยวไว้ค่อยให้เชนมาโอเคไหม คือให้ลิลลี่เนี่ยหลั่นล้าก่อนหรือไม่ก็แบบว่ามีชีวิตของตัวเองก่อนโอเคไหมทุกคน โอเคไหมคะเพื่อนๆ ตอนนี้เนี่ยปอก็แบบว่าเพิ่งตื่นนอนคือแบบว่ามาทำคลิปโดยที่แบบดูดิเป็นชุดนอนเลย ชุดนอนสีแดงนะจ๊ะแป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 ะก็บ่งบอกว่าปอเนี่ยยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะ <laughs> ก็มีน้องๆบอกว่าพี่ปอหนูเนี่ยเอ่ออยากให้พี่อะเริ่มต้นชีวิตใหม่ในคอนโดแล้วก็
Goyim.
ไม่ต้องปั๊มตังนะคะ
<laughs> Namaste.
เออ ก็สำหรับ part นี้เราจะไม่ใช้สูตรนะ แล้วก็จะไม่ปั๊มตังค์ด้วยนะคะ อันนี้คือห้องนอนเล็กๆของลิลลี่ ทุกคน จะให้ดูอะไร นี่ อันนี้คือลิลลี่ของเรา ลิลลี่ ฉันคิดถึงแกจังเลย แกสบายดีไหมเนี่ยหวัดดีทุกคน ฉันก็สบายดีนะอู้ น่ารักมากเลย อันดับแรกเลย เราจะพาทุกคนไปดูเสื้อผ้าของลิลลี่ก่อนว่าปอนเนี่ยแต่งชุดอะไรให้ลิลลี่บ้าง ไปลิลลี่
Crittaboo, Lornset.
นี่ อันนี้คือชุดอยู่บ้านก็จะประมาณนี้เลย คือปอเพิ่มรอยสักให้ลิลลี่ไปก็คือตรงนี้ แล้วก็ตรงหน้าท้องเห็นไหม แล้วก็ตรงหลังขาด้วย มันดูไม่น่าเกลียดแล้วก็ดูแบบน่ารักอะโอเค อันนี้คือในส่วนของหน้าตาของลิลลี่เห็นไหมก็จะมีแต่งอะไรเพิ่มเติมนิดนึงอะไรอย่างงี้ ดูสิคะแล้วก็สะพายกระเป๋าตังค์รูปแมวด้วย เป็นไงเก๋ๆเลย แล้วก็ชุดนอน ชุดนอนก็โอ้โหทุกคนจำตุ๊กตาตัวนี้ได้ไหมคะ ตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยคือตุ๊กตาที่ลิลลี่เนี่ยถือไว้ก่อนตาย เพราะว่าลิลลี่เนี่ยชอบตุ๊กตาตัวนี้มากๆเลย พูดแล้วก็แอบเศร้าตอนที่ลิลลี่ตาย หวังว่าซีรีส์นี้เนี่ยลิลลี่จะไม่ตายนะเพื่อน อ่าแล้วก็ชุดว่ายน้ำ ชุดว่ายน้ำก็จะประมาณนี้เลยเห็นไหมธรรมดาเนาะ แต่ว่าแอบเซ็กซี่แซ่บๆอะไรอย่างงี้อ่ะและนี่ก็คือชุด summer นะคะ เป็นชุดหน้าร้อนเป็นไงทุกคนเท่ปะ ดูดิ คือแบบปอชอบการใส่แว่นตาของนางอะเพราะว่ามันดูเก๋ดีเห็นไหม แล้วก็เอ่อ อันนี้คือชุดหน้าหนาว ชุดหน้าหนาวก็นี่เลยใส่ขายาว เป็นกางเกงทรงเอวสูงแล้วก็เป็นขามาด้วย ซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังฮิตกันเลยนะคะ เพราะว่าปอเนี่ยก็ชอบใส่เหมือนกัน เออ รองเท้าผ้าใบสีขาว แล้วก็อันนี้เป็นเสื้อไหมพรมสีฟ้านะ แล้วก็สร้อยคอสีฟ้าเก๋ๆไปอะไรอย่างงี้ ทุกคนว่าสวยไหม ปอว่ามันเหมือนลิลลี่นะ อันนี้คือชุดทั้งหมดที่ปอแต่งมาให้ลิลลี่ใส่ ก็ประมาณนี้เลย มาสำหรับเรื่องราวของลิลลี่เนี่ยคือเราก็จะไม่ใช้สูตรนะ แต่ว่าเราเนี่ยจะให้ลิลลี่เนี่ยไปทำงานแล้วก็จะเปิดร้านอาหารด้วยทุกคน มันจะมีร้านอาหารร้านเสื้อผ้าอะไรอย่างงี้ด้วย สวัสดีทุกคน ไม่รู้ว่าทุกคนเนี่ยลืมเราไปหรือยังนะ แต่ว่าเราเนี่ยคิดถึงแล้วก็รอคอยวันนี้เนี่ยมันนานแสนนานเหลือเกิน หวังว่าซีรีส์นี้เนี่ยทุกคนเนี่ยจะยังรักลิลลี่เหมือนเดิมนะ ลิลลี่จะไปไหนอ่ะลิลลี่กำลังดูละครเพลงเว้ยทุกคนเห็นไหมปอสัญญาว่าซีรีส์นี้เนี่ยปอจะตั้งใจเล่นนะโอเคไหมลิลลี่เธอรู้ไหมว่ามีคนคิดถึงเธอมากๆเลยน่ะคือเสียงทีวีดังมากเลยลิลลี่ อันนี้คืออะไรอะทำอะไรอยู่อุ้ย กำลังดูหนังบู๊เหรอลิลลี่ใช่แล้วเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังเรื่องใหม่นะอุ้ย เรือระเบิดเลย เออไอ้บ้าเอ้ยพระเอกตายแล้วเนี่ยเอ้ยนี่มันคอนโดที่เราอยู่นี่หว่าอ้าวลิลลี่ปิดทีวีทำไมอะกำลังดูเลยก็ฉันเบื่อแล้วน่ะไม่เห็นจะชอบตรงไหนเลยเดี๋ยวปอขออนุญาตย้ายกล้องไปทางขวาแล้วกันนะโอเคคือตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยมีทุนอยู่แค่ ห้าพัน บาทแต่ว่าเราอะอยากจะเปิดร้านขายของเออเอาไงดีอ่ะเราควรจะลงทุนซื้อคอมพิวเตอร์นี่ไง iPad Apple iPad Air สอง เอ่อเอาไว้ตรงไหนดีอ่ะเอาไว้ตรงตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกันนะคือจะบอกว่าห้องนอนเนี่ยเป็นห้องที่เราไม่ได้ตกแต่งเลยนะคือแบบว่ามาถึงก็คือเล่นเลยแต่ว่าเดี๋ยว part หน้าปอจะมาตกแต่งห้องลิลลี่นะโอเคไหมเอ่ยอ่ะไปลุยดูสิห้องของฉันเนี่ยมันเก่าเก่าแล้วก็แบบสไตล์เฉยเฉยเอาไอ้บ้าเอ้ยทุกคนจะบอกว่า iPad อันนี้เนี่ยมันใช้ไม่ได้ มันดูไม่ได้ต้องใช้คอมพิวเตอร์อย่างเดียวโน้ตบุ๊กแทนละกัน โอเคปะลิลลี่เธอควรมาหางานทำนะรู้ไหมยังไม่อยากทำงานเลยอ่ะยังขี้เกียจอยู่เลยไม่ได้เธอจะมาขี้เกียจไม่ได้นะมาเราจะมาหางานทำกันดีกว่าก็ได้โถเอ้ยฉันเบื่อการทำงานน่ะไม่ได้นะเพราะว่าฉันน่ะจะให้หล่อนน่ะไปเปิดร้านอาหารแล้วก็ร้านเสื้อผ้าร้านขายของเว้ยโอเคไหมมา เขาถามว่าเราเนี่ยอยากทำงานอะไรนะคะ โอ้โห คือแบบว่าก็มีอาชีพใหม่ๆมาเต็มเลย มีชาวประมงด้วย แล้วก็แบบว่ามีผู้ใช้แรงงานด้วย อารมณ์เหมือนกับว่าทำก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีพี่เลี้ยงเด็กด้วย ปอรู้แล้วปอจะให้ลิลลี่ทำงานอะไรค่ะ นี่เลยเป็นพนักงานร้านค้าปลีกค่ะ คือเขาบอกว่าขณะนี้กำลังรับสมัครพนักงานเติมของบนชั้นวาง เฮ้ย น่าสนใจนะ เราว่าเราจะทำงานกะเช้าค่ะ เออ ไปลุย อันนี้คือก้าวแรกของลิลลี่นะคะ ก็คือการเป็นพนักงานขายของ เออ เฮ้ย ฉันว่านะ ฉันน่ะเล่นคอมพิวเตอร์เพื่อหาข้อมูลดีกว่าว่าช่วงนี้เนี่ย ในโซเชียลออนไลน์เนี่ยเขากำลังเอ่อนิยมอะไรกันอยู่ไปเรามาท่องโลกโซเชียลกันดีกว่า ในโลกของโซเชียลหมู่บ้านแถวนี้เนี่ยเป็นหมู่บ้านของพวกเซเลบซึ่งจะมีแต่คนดังๆแล้วก็มีแต่คนหน้าตาดีๆเขาบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยผู้ชายหล่อมากแล้วก็ได้ข่าวว่ามีผู้ติดตามถึง สองแสน คนแปลว่าจะต้องหล่อมากแน่ๆเลยถือว่าเป็นข่าวที่น่าสนใจเหมือนกันนะแล้วเขาก็ลือกันว่าเป็นห้างที่มีแต่เซเลบมาเดินมีแต่คนดังๆมาเดินถ้าคนธรรมดามาเดินเนี่ยก็อาจจะโดนดูถูกผ่านทางสายตาห้างนี้เนี่ยมีแบรนด์เนมขายมีน้ำหอมขายมีแต่ของดีๆขายซึ่งเป็นห้างเดียวที่อยู่ในโซนของพวกเซเลบจึงทำให้เซเลบต่างๆมารวมตัวกันที่นี่แต่ทว่า บ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านที่ใหญ่ที่สุดในเมืองเลยเพราะว่าเขาลือกันว่าเป็นครอบครัวที่เป็นเซเลบทั้งสี่คนเลยหน้าตาดีผิวพรรณดีหุ่นก็ดีเป็นลูกของคนรวยอีกด้วยเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยนะเฮ้ยไปดีกว่าคือน่าสนใจมากๆเลยนะทุกคนเพราะว่าเราก็จะต้องไปเปิดโลกกว้างขึ้นแล้วก็หาสังคมที่เราเนี่ยไม่เคยหาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งนี้เนี่ยเราก็จะมาทำอะไรใหม่ๆบ้างนะโอเคปาลิลลี่ฉันว่าเธอพร้อมแล้วแหละเดี๋ยวนะ เนี่ยเหรอที่เขาว่ากันน่ะโอ้ เดี๋ยวอันนี้เป็นเมืองใหม่จริงๆเหรอโหคือแบบน่าเที่ยวมากๆเลยแล้วไหนนะครอบครัวที่ว่าเราจะไปอ่ะอย่าบอกนะว่าดูสิครอบครัวนี้คือแบบหน้าตาดีมากเลยอ่ะแต่ปอสนใจคนที่แบบว่าใส่เสื้อแหวกข้างมากเลยอ่ะแกเป็นใครเหรอเขาบอกว่าเป็นบ้านของคนดังด้วยนะจริงดิ อ๋อ เก็บบอกนะว่าสี่สาวนี้เนี่ยคือสี่สาวที่เราเนี่ยอ่านข่าวเมื่อกี้นี้น่าตื่นเต้นมากๆเลยแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเขาเนี่ยจะอยากรู้จักกับเราหรือเปล่านะเพราะว่าเราก็แบบไม่ใช่คนที่แบบดังอะไรอ่ะปาปาปาเราจะไปบ้านหลังนี้กันเออ เฮ้ยถึงแล้วโอ้บ้านหลังใหญ่มากๆเลยบ้านคนรวยนี่นาก็ใช่สิวะแกนี่มันย่านคนไฮโซเลยนะโอ้โหแล้วก็แบบเป็นบ้านที่แบบว่าอยู่ข้างๆกับห้างด้วยอ่ะโอ้โห ตรงนู้นมีห้างด้วยนะดูสิห้างใหญ่มากอ่ะแล้วก็อุ๊ยพอถัดไปเนี่ยเราก็จะพบกับบ้านหลังเมื่อกี้นี้เว้ยที่มีผู้ชายหล่อๆสองคนน่ะเฮ้ยอิจฉาอ่ะเดี๋ยวนะตอนนี้คือแบบหิมะตกเหรอ เอ้าหิมะตกเฉยเลยลิลลี่สะพายมากเลยเออ ป่าทุกคนสวัสดีค่ะมีใครอยู่ไหมคะพอดีว่าฉันน่ะมาจากในเมืองน่ะมาเราต้องมาเคาะประตูก่อนนะลิลลี่แล้วเดินมาโหแบบว่าบ้านหลังใหญ่มากเลยอ่ะนี่แหละความฝันของฉันน่ะก๊อกก๊อกก๊อก มีใครอยู่ไหมคะเชิญเลยค่ะ เออสวัสดีค่ะเดี๋ยวนะเออหล่อนชื่ออะไรหรอเธอคนนี้มีชื่อว่าไวโอเลตหรอสวัสดีไวโอเลตสวัสดีเธอเป็นใครหรอเออพอดีว่าฉันน่ะชื่อว่าลิลลี่นะอ้าวลิลลี่หายว่ะลิลลี่ลิลลี่หล่อนอยู่ไหนน่ะ อ๋ออยู่หน้าบ้านหรอหรือเปล่าเอ้าลิลลี่หายทุกคน ลิลลี่หายไปเอ้าคือลิลลี่ขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยงงมากโอ้โห คือแบบบ้านมีสามชั้นแล้วก็อันนี้คือห้องแต่งตัวของสาวๆโอ้โหอลังการมากเลยอะ เฮ้ย อยากอยู่อ่ะเพื่อนแต่เดี๋ยวนะทำไม <laughs> ทำไมในบ้านแกถึงแบบมีแต่รูปหมารูปแมวรูปอุ๋งอุ๋งวะแล้วคือแบบหน้าตาของหมาตัวนี้คืออะไรอ่ะตาตอบปะเนี่ยจะบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยคือปอก็ไปโหลดมาแล้วก็มาลงนะคะคือแบบไม่ได้ผ่านการตกแต่งอะไรเลยก็คือแบบว่าใช้ของเขาเลยก็จะประมาณนี้โอ้โหคือแบบอลังการมากๆโอ้โห ดูดิทุกคน หูห้องนอนแบบมหาเศรษฐีชัดๆอะโอ้โหแล้วนี่คืออะไรเนี่ยหูยชั้นรองเท้าเหรอดูสิ มีแต่รองเท้าแบรนด์เนมนั้นเลยอะโอ้สุดยอดเลยอะ คือยอมใจเลยอะเอ้าเดี๋ยวก่อนนะอันนี้มีห้องแบบว่าห้องของเด็กด้วยเหรอเนี่ยใช่แล้วเอ้าลิลลี่ว่าแต่ลิลลี่ขึ้นมาข้างบนทำไมเนี่ยเออฉันมาหาคนนี้เขาชื่อว่าจอร์เจียเว้ยจอร์เจียใช่ไหมจอร์เจียปะโอ้โหจอร์เจียคือแบบว่าหน้าตาดีมากแต่งตัวก็ดีดีอะลิลลี่ฉันว่าที่นี่เนี่ยก็เหมาะกับเธอนะหน้าตาเกาหลีมากเลยอะไวโอเลต
Bethate Shamagra.
โอ้ ทำไมสาวบ้านนี้แบบว่ามีแต่คนส
Turret.
วยๆล่ะครับ
Tao.
ดูสิคะทุกคน เออสวัสดีค่ะทุกคน เออฉันขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ พอดีว่าฉันน่ะเพิ่งเข้ามาอยู่ในเมืองน่ะ โอ้จริงเหรอคะ ถ้าเกิดว่าว่างๆก็เข้ามาหาเราได้นะลิลลี่ โอ้จริงเหรอคะ แต่ว่าลิลลี่ของเราเนี่ยก็ไม่น้อยหน้าใครนะ เพราะว่านางก็สวยเหมือนกันในนี้ เอว่าแต่อีกคนนึงอยู่ไหนวะ นี่ไง ฉันเจอหล่อนแล้ว เอ้ย คนนี้เขาชื่อว่าลิต้าเว้ย ลิต้าคือแบบเกาหลีมากเลยอะแล้วเธออยู่กับใครเนี่ย แคนลีนเหรอ แคทเธอรีนเหรอหรือยังไง ดูดิ คือแบบหน้าตาแบบเกาหลีมาก แต่งตัวก็พูดด้ามพูดดีเหลือเกิน เออ เดี๋ยวรอลิลลี่ก่อนนะคะลิต้า ลิลลี่อยู่ไหนเนี่ย ช้างจริงเลยลิลลี่ เอ้าลิลลี่ฮัลโหล อ๋อ ฉันมาแล้ว นี่ ปึ๊บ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  คือแบบว่าเดินมาอย่างมั่นใจใช่ไหมลูก ใช่ค่ะ มั่นใจมากเลยค่ะ สวัสดีลิต้า เอ้า เธอเป็นใครเหรอเนี่ย
Dag Dag.
เออ ฉันชื่อว่าลิลลี่น่ะ
Pinkuya Slackum.
โอ้เหรอ พอดีว่าฉันน่ะมาเยี่ยมน่ะ
Veruda Complumbic Jarl.
เออเหรอคะ ยังไงก็แวะมาได้นะคะ
Kanumi.
เพราะว่า บ้านฉันเนี่ยใหญ่
Merkel Vera.
Abui Bobia.
มากแล้วก็เอ่อ
Yeah, Venture.
มีห้องว่างให้ด้วยนะ
Oh, Abenor.
อ๋อ พอดีว่าฉันเนี่ยก็มีห้องเช่าอยู่นะ
Umbelina. Oh, Kisanoi Sweezo.
แต่ว่าฉันก็กำลังอยู่ในช่วงที่แบบว่าสร้างตัวน่ะ อ๋อ ถ้างั้นก็ฉันขอให้เธอสู้ๆนะลิลลี่
Flish? Endo.
ขอบคุณค่ะ
Siwa.
นี่
Yadavel.
คือจะบอกว่าลิต้าเนี่ยเขาชวนลิลลี่เนี่ยมาอยู่ที่นี่ด้วยแล้วก็จะยกห้องให้เราด้วยนะคะ
Abliva. Negros.
แต่ว่าเราว่าเราแบบว่ายังไม่กล้าพอทุกคน เพราะว่าเราอยากจะแบบว่าเรียนรู้ด้วยการอยู่คนเดียวก่อนนะ เราต้องไปหาอีกคนนึง อีกคนนึงอยู่ไหนเนาะฮัลโหล สาวสาวอยู่ไหนเนี่ยเออนี่ไงเจอแล้ว เอ่อลิลลี่ มานี่เร็วลูก เดี๋ยวปอจะให้ลิลลี่เนี่ยมาทำความรู้จักให้หมดเลยนะ ลิลลี่มานี่เร็ว สักครู่นะคะกำลังเดินไปค่ะ ตอนนี้ก็มาแล้วค่ะ ต้องใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมันใหญ่มากเลยเนี่ย เอาลิต้า ลิต้ากำลังทำอาหารกินน่ะ ลิต้ากินอะไรหรอ กินขนมปังน่ะ อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะสวัสดีค่ะ คุณเอ่อแคทเธอรีนหรือเปล่าครับ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อว่าลิลลี่นะคะ
Sababia Vor. Vo.
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ เอ้าสวัสดีค่ะ ว่าแต่คุณมากับใครคะเนี่ย
Ah.
เออฉันอยู่คนเดียวแล้วก็มาคนเดียวค่ะ อ๋อเหรอ เหงาไหมล่ะ ก็นิดหน่อยนะคะ แต่ว่าก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะ
Yippee!
เพราะว่าฉันเนี่ยก็กำลังสร้างตัวน่ะ
Yadavel. Pleba.
อ๋อเหรอ แย่จังเลยน่ะดูสิน่าสงสารมากเลยน่ะ
Levar Samzo Dafuni.
เฮ้ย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 แคทเธอรีน
Oh, Jown.
เธอกำลังนินทาลิลลี่อยู่เหรอ เออ ก็ใช่เลยสิ แต่งตัวก็เชยเชยดูสิคะ ดูสิ ยังมีหน้ามาหาเราอีกอะเมื่อกี้นี้เนี่ย แคทเธอรีนเนี่ย มีท่าทางที่แบบว่า แบะแบะแบะ คือแบบอารมณ์เหมือนกับว่าเขากำลังแบบพูดนินทาลิลลี่อะในสี่สาวนะ ปอมองว่าจอร์เจียกับไวโอเลตอะนิสัยดีสุดแล้วนะ เออ แต่สองคนนี้เนี่ยดูร้ายๆอะ
Kiba Vimpa Vimsclebina.
ดูดิ พูดมากน่ารำคาญเลยน่ะ
Aha.
อุ๊ย คือเขากำลังขำเยาะเย้ยเราว่ะ อุ๊ย อะไรอะจริงปะเนี่ย เธอลองคิดดูนะ คือแบบแต่งตัวก็เชยอะ แล้วคือแบบกล้ามากที่เข้ามาในบ้านของเรา นั่นน่ะสิ ฉันก็ว่าอยู่นะ เข้ามาในบ้านของเราได้ยังไงอะ คือแบบมันน่ามากๆเลยอะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรกันอยู่เหรอจ๊ะทุกคน นี่แคทเธอรีน เธอจะพูดอย่างนี้ไม่ได้นะรู้ไหม เพราะว่าเขาน่ะก็เป็นคนเหมือนเรานี่แหละ หรอ แต่หนูอ่ะไม่ชอบมันเลยนะคะ ดูแบบว่ามันน่าเกินไปหรือเปล่า เอ๊ะนางนี่นี่ อยากโดนเหรอ เชอะไปดีกว่า เอ้าเดินหนีเลยอะแคทเธอรีน แคทเธอรีน ดีนะที่ลิลลี่เนี่ย
Arogaba.
ไม่ได้ยินอะเออ
<laughs>
ไม่งั้นนะ
Ah.
ต้องตบแน่ๆอะ
น้อยแน่นึกว่าฉันไม่ได้ยินเหรอบังอาจมานินทาฉันแบบนี้เนี่ย โถเอ้ย ก็คนเหมือนกันนั่นแหละ จะรวยจะจนเนี่ย ก็คือคนเหมือนกันนะ น้อย วันนี้แหละ อีแม่คนนี้เนี่ย จะไปตบให้หน้าหักเลย คอยดูนะ อยู่ไหนวะ
ลิลลี่ถามจริง เธอจะไปไหนเนี่ย จะไปตบมันนะสิ
โปรดติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าลิลลี่เนี่ยจะไปตบแคทเธอรีนเนี่ยสำเร็จหรือเปล่าก็ต้องมาติดตามกันนะคะ ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน